เพราะไปถึงทะเลเนี่ย
อืม อืม
คืออะไรเป็นตัวปัจจัยให้กลุ่มนี้เข้ามาเยอะมากขึ้น
ก็ปัจจัยหนึ่งก็คือคนไทยไม่จับ ไม่ใช่สัตว์เศรษฐกิจของประเทศไทย แล้วทะเลไทยอุดมสมบูรณ์ขึ้น จากมาตรการ ไอ ยู ยู ที่ผ่านมา ทำให้เขารู้ว่าจุดนี้เขาน่าจะเสี่ยงมาจับได้ ก็ฝากบอกไปถึงแม้จะคุณคิดว่าคุณมาจับได้แต่มันเป็นทรัพยากรของคนไทย เราจะปกป้องและจะไม่ยินยอมให้คุณมาจับอีกต่อไปนะครับ
ตรงนี้เรามีมาตรการเข้มอย่างไรบ้างครับเพื่อจะป้องกันการลักลอบเข้ามา
ก็เข้มก็คือจับจริง แล้วก็ออกเรือเยอะขึ้น เครื่องบินจะบินเยอะขึ้นนะครับ แล้วเราก็รู้ว่าพื้นที่ไหนที่เขาเข้ามา เราก็จะไปเน้นพื้นที่นั้นนะครับ ก็นอกจากทัพเรือภาคศรชลภาคทำด้วยตัวเองแล้ว ผมขอความกรุณาชาวประมงด้วยกันคนไทยด้วยกัน เห็นอะไรรีบโทรบอกนะครับ นอกจากเราออกไปเองแล้วเนี่ย จะขอนิดนึงคือเวลาเรือประมงแจ้งเรามาเนี่ย แจ้งช้าไปนิดนึง พอแจ้งมาเนี่ย หลังพอเห็นปุ๊บเนี่ยต้องรีบโทรบอก เราจะอยู่ในพื้นที่เราจะได้รีบเข้าไปจับเลยนะครับ อย่าใช้เวลาทิ้งไว้นาน บางทีก็เลยมีข่าวเหมือนกับว่าเราออกไปแล้วไม่เจอ จริงๆเราอยากจะจับ ต้องจับให้ได้เป็นหน้าที่เรานะครับ
ที่ผ่านมาเรามีสถิติการจับกุมมากน้อยแค่ไหนครับ
กฎหมาย
มากน้อยแค่ไหนก็จับประจำ แต่ตั้งแต่หนึ่งตุลาเนี่ย จับจริงๆได้ลำหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรือก็ถูกจับอยู่ที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะจับจับจริงแน่ๆ ผมมาสั่งการเองแล้วนะครับ
ในส่วนที่เราจับแล้วกฎหมายตรงนี้มันอ่อนไหมคือถ้าเราสังเกตดูจับแล้วเหมือนกับผลักดันออกตลอดแล้วกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันเคยไม่ไม่กลัวอะไรแบบนี้
กฎหมายที่อ่อนหรือไม่อ่อนเนี่ย ก็คงต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบ ที่เขาว่ากันด้วยเรื่องกฎหมาย ทหารเรือมีหน้าที่ไปจับมาให้นะครับ ก็เราจะสื่อตรงนี้ไปให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบ ว่าอาจจะต้องมีมาตรการหรือก็ทบทวนเรื่องกฎหมายให้มากขึ้น แต่เราส่งสัญญาณผมขอส่งสัญญาณไปถึงทุกคนที่กระทำผิดว่าศรชลและทัพเรือภาคต่อไปนี้จะจับจริงแล้วนะครับ
ในเรื่องของกองทัพเรือด้วยกันค่ะวันก่อนก็มีเรือของเวียดนามที่ในประเทศเวียดนามเรามีด้านด้านด้านตรงนี้ค่ะเราได้มีการพูดคุยสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปทางเขาไงบ้าง
มีครับมี
ยังไงบ้าง
จริงๆในอดีตผู้บัญชาการทหารเรือก็พูดไว้เสมอว่าประเทศเราเป็นบ้านใกล้เรือนเคียง เรายกประเทศเราหนีไม่ได้นะ เขา ในระดับประเทศผู้ใหญ่สามัคคีและรักใคร่กัน ก็มีเด็กๆเกเรบ้าง อันนี้เป็นเรื่องปกติของบ้านติดกัน ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็พูดกันเข้าใจว่าเด็กเกเรก็ต้องจับกันนะ เราไม่ได้ให้ท้ายกัน นะครับ แต่ระดับระหว่างประเทศเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่ ก็จะเห็นภาพในแง่เราลาดตระเวนร่วม ลาดตระเวนร่วมนี่คือการบอกให้รู้ว่า ประเทศสองประเทศยังคงพร้อมที่จะปฏิบัติการรักษา ผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเด็กฝ่ายใดออกนอกเส้นก็จับ นะครับ
ในเรื่องของเขื่อนทางทะเลเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนกับช่วงราวๆไอ้กลางปีหรือต้นปีเนี่ยทางเรือรู้สึกว่าจะมีผลงานในการจับบุหรี่เนี่ยเยอะ
ใช่
ตอนนี้ในนโยบายแบบนี้เนี่ย ทางสานต่ออย่างไรบ้างครับ
เต็มที่ครับ เดินหน้าเต็มที่ ก็ตามที่สื่อมวลชนได้เห็นข่าวนะ จับทั้งที่นรข ทั้งที่จังหวัดตราด ทั้งที่นี่เองนะครับ เราก็จะเดินหน้าทำหน้าที่ ทหารเรือตามที่ผมให้นโยบายไว้ว่า จะต้องทำให้ประชาชนชาวไทยเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ ในทหารเรือ ให้ได้ครับ
ขออนุญาตเรื่องเรื่องภัยพิบัตินี้นะครับ
ก็ขอขอบคุณทัพเรือภาคสอง ทัพเรือภาคสองได้ทำการแก้ปัญหาภัยพิบัติของประชาชนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เราจะใช้นโยบายอดีตท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านก่อน เราจะไม่รอให้เขาบ้านน้ำท่วม เราจะไม่รอให้เขาเสียหาย เมื่อเรามีพยากรณ์อากาศ เรามีพยากรณ์ล่วงหน้า เราจะเข้าไปช่วยเขาก่อนที่เขาจะเสียหายนะครับ ครับ เอนะขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ